ยิปโซถึงคิวเปิดตัวหวานใจ มอส นนทวัฒน์ นักธุรกิจหนุ่มไฟแรง เรียกว่าปล่อยให้พี่สาวสวีทกับว่าที่เจ้าบ่าวมาพักใหญ่ๆแล้ว ถึงคราวที่น้องสาวอย่างยิปโซ อริกันตามหาพฤกษ์พงศ์ถึงคราวเปิดตัวคนรู้ใจกันบ้าง นั่นก็คือหนุ่มนักธุรกิจไฟแรง อย่างหนุ่มมอส นนทวัฒน์ ฟูวงศ์เจริญ โดยนักแสดงสาวได้ลงรูปแบบรัวๆพร้อมกับเขียนแคปชั่นครับว่า Let's spend our time bettering ourselves together. Thank you for everything นะคะ แฟนๆนั้นก็เข้ามาคอมเมนต์แซวกันยกใหญ่อาทิบอกว่างุ้ยมีความรัก น่ารักจัง น่าแอบเหมือนกันนะ ยินดีด้วยเด้อ ยินดีด้วยค่ะ แอ้คนสวยของหนูมีแฟนแล้วลุ้นมานานมากว่าใครคือผู้โชคดีคนนั้น ดีใจจุง ส่วนทางด้านหนุ่มมอสเองนั้นครับก็ไม่ได้น้อยหน้า ลงรูปคู่หวานใจเรียกว่าเป็นอัลบั้มเลยทีเดียว พร้อมกับได้เขียนแคปชั่นครับว่า My Warm Embrace ต้องบอกว่างานนี้แฟนคลับพร้อมทั้งคนบันเทิงนั้นเข้ามาแจกหัวใจกันแบบรัวๆให้เลยจ้า เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับ ที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ